ด้วย คิดถึงพี่กี้ไหม คิดถึงกี้ไหม คิดถึงกี้เหรอ คิดถึงพี่กี้เหรอ คิดถึงกี้ เหรอ หนูคิดถึงกี้เหรอ หืม คิดถึงพี่มิวกี้ ด้วย ด้วย คิดถึงมิวกี้เหรอ รวย รวย หรือคิดถึงเปอร์เปอร์ รวย คิดถึงพี่มิวกี้ นอน รวย รวยคิดถึงมิวกี้